เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ ตัวไหนอีกวะเนี่ย คนละตัวกันนี่ว่า เอ้า ตัวอะไรวะ อันนี้มันไม่ใช่เด็กนะเนี่ย อีกตัวหนึ่งอันนี้อีกตัวหนึ่ง เพื่อน เพื่อนมานี่เลย เพื่อน
You needn't command me at every turn. I know what to do.
<laughs> เพื่อนไม่มาวะ เพื่อน เพื่อนมาก่อนครับ ซิมบ้าจะตายห่าแล้ว เออ หนาวไหม มังกรไฟใช่ไหม ซิมบ้า ซิมบ้าตายแล้ว โอนไปโจมตีเงาผมก่อน ผมชุบเพื่อนผมก่อน
I am honored. Thank you.
ไล่พื้นก่อนนะ damage ขนาดนี้น่าจะไหวอยู่ เฮ้ย หางเกะกะ buff เพื่อนก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันมาว่ะนั่นไงว่าแล้ว มันโดดแบบนี้ โจมตีวงกว้าง ขอเสกเงาแป๊บนึง
If we're to have any hope of victory, we must employ every clever tactic at our disposal.
ไปโจมตี เงา เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว พัก เหนื่อย
Seems we have enraged our foe.
มีอะไรปั๊มให้หมด
Its heart is most vulnerable.
ไปไหนละ
Stilling its defense is no mean feat, but it can be done.
เอาเงามาอยู่ตรง นี้ ไปโจมตีเงาผม นู่น
Its heart is vulnerable. Miss not this chance to strike.
นู่นนู่นเงาอยู่นู่น เงาอยู่นู่น เงาอยู่นู่น <laughs> มังกรไฟ โดนอุกกาบาตหน่อยเป็นไง
Get on. I shall
เจ็บหัวไหมฮะ โน่นไปโจมตีเงาผมนู่น เออ นั่นแหละ เอาแล้วไปฮิวตรงเงา โอ้ นี่บัฟเพิ่มความเร็วฮะ เดี๋ยวเงาตาย เงามานี่ ฮิวกัน ฮิวเงากัน
We must rally. Can it
เอาเงาไว้ข้างบน เออ นั่นแหละ ไปโจมตีเงา ไปโจมตีเงา นั่นแหละ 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 เดี๋ยวบัฟเพื่อนแป๊บนึง บึ๊บ นี่ อย่างโหด โอ้ย แข็ง แข็ง แข็งใช่ไหม นี่ แข็ง แข็งเจอตะเกียงฟาด เป่ง ปงเป่ง ปงเป่ง โห สู้ยันวาง มา มา บัฟเพื่อน บัฟเพื่อน เออ โอ้โห ท่าอะไรวะน่ะ
Given opening.
เลือดลดอย่างไว
Attacks.
บอกเลย มังกรตัวนี้เสร็จผมแน่นอน คุณสู้ผมไม่ได้หรอกครับ คุณมังกร เดี๋ยว เหนื่อย เหนื่อย ปั๊มยา ปั๊มยา เอายาหมด อย่าหนีนะอย่าหนีนะ นี่แหละฟาดหัวแม่งเลยนี่ damage ศูนย์แต่อยากฟาดเอามัน นี่เอามาเอาเงามาให้แล้ว นี่ สู้ไม่ได้เดโอ้โห คิดว่าตัวใหญ่แล้วจะกลัวเหรออย่าหนีนะเว้ย เฮ้ยหนีปะวะ เฮ้ยสายฟ้า โดนพายุน้ำแข็ง พายุน้ำแข็ง <laughs> ผมหลบก่อนครับผมหลบก่อนครับผมสายหลบ เฮ้ยเดี๋ยวดิใช้ skill ผิด เฮ้ยมันล้มแล้ว เสกเสก เออ ตายตายตะเกียงฟาด ฟาดหัว จริงๆมันต้องโจมตีด้วยหน้าอกมันนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่นี่ ควันผมอยู่นี่ โหปั๊มหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ยเอ้ยโดนไฟว่ะเอ้ยเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราอาจจะตาย เฮียครับตายครับมังกร มังกรก็นอนได้ครับบอกเลย level up ด้วยเก็บอะไรเนื้อมังกร dragon scale ฮะ เนื้อมังกร ซิมบ้า level up โอ้โหเป็น warrior จะตันอยู่แล้ว
I admire your dedication, Master.